ครับ เมนูที่สองครับ
ครับ
ข้าวผัดหมูเกาหลี
ครับผมแล้วมาที่สองเมนูที่สองครับ
และเราไม่มีน้ำมัน เราไม่มีน้ำมันนะครับ
ข้าวผัดหมูเกาหลีครับ
เราก็ทำการผัดตรงนี้นะครับ
เริ่มแรกผัดหมูก่อนนะครับ
ผัดหมูก่อนให้
เอาเชฟปอมเตรียมผักนะครับ
ให้ให้มีน้ำมัน
ตัดประกาศแก้วครับนะหมูประมาณนี้นะฮะกระทะว่า
รวมกันนะครับ
ระหว่างที่นี้เราจะตัดหมูเป็นชิ้นเล็กนะฮะเพราะได้ไม่กี่คำนะฮะกินได้
เพราะว่าข้าวผัด
พอดีว่าเรานั่งกันร้านหรูนะครับ แล้วมันเลยไม่สามารถพูดหยาบได้เท่าไหร่
ข้าวผัดเราคือข้าวมีข้าวมีน้อยนะครับ
ข้าวมีน้อยครับข้าวมีน้อยครับข้าวมีน้อยไม่พูด
โอ้ข้าวมีน้อยข้าวมีน้อยนะครับ
เขาไม่ได้กินข้าวต้มไหมอ่ะ
ข้าวมีน้อยข้าวต้มไม่ไหวถ้าต้มสมมติเอาเอานี้ตั้งไว้ในกระทะมันก็น่าเกลียด
ต้มชาเขียว
นะครับ
นะครับน่าเกลียดมาก
น่าเกลียดมาก
เฮ้ยเริ่มเช็คถึงได้
นี่ครับนี่คือหมูย่างเกาหลีจริงๆนะครับ มันต้องผัดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าย่างทิ้งไปเฉยๆ
คือเนื่องจากข้าวเรามีน้อยนะครับเราต้องเอาหมูเก็บ
อ่าเสร็จแล้วนะครับ หมูเริ่ม เราเริ่มสุกนิดหน่อยแล้ว
กูว่า กูว่าไม่กลัวเดี๋ยวแม่งไม่ติดกระทะ
ไม่ติดหรอก
เราจะผัด
ผัดผัดดี
จะผัดข้าวไปเลยนะฮะ ข้าวนะครับ ที่เราเตรียมไว้
ๆ เยอะแยะเนี่ย มีไข่ด้วย
ข้าวเนี่ย ข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะใส่ข้าวแล้วนะผัดไปเลย เป็นข้าวผัดข้าวเกาหลี
ข้าวผัดต้องมีไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตักเราต้องตักไข่จากน้ำซุปไหมไข่ไข่
นี่นะ อืมมีไข่ด้วยนะ
มันก็กินได้นะครับ
กินได้นะดูดิครับโอ้โหมันน่ากินนะ
มัน น่ากินขนาดนี้
มันไม่ใช่ไม่น่ากินนะครับมันน่ากินมากเลยครับเนี่ยผมไม่เห็นนะเมนูนี้คิดเองนะฮะ
อืมด้วยนะครับ
สุดยอดนะครับ
อะเราก็ใส่ผักเข้าไป
อ่าใส่ผักลงไปนะครับโอ้โหชิ้นเล็กน่ากินมากครับโอ้โหเชฟปอม
แครอทอะแครอทอะแครอท
หั่นให้น่าทานมาก
ข้าวมีแครอทนะครับ
อ่าแครอทน้ำซุปครับ
เนื่องเนื่องเนื่องจากส้มโอเราชอบแครอทนิดเดียวพอ
อ้าว
อ่านะครับผัดข้าวนะฮะตอนนี้ข้าวเริ่มสุกนะฮะ
ไม่ปรุงแล้วเหรอ
ฟูมากเลยนะ
ปรุงรสด้วยอะไรดี
ปรุงน้ำจิ้มเหมือนเดิมนะฮะมันได้มีรสชาติหน่อย
เอาตัวน้ำดิใส่พริกทำไมวะ
เยอะไม่ได้ครับเพื่อความกิน
นู้นน่ะอันนู้นน่ะ
ก็โบกินไม่ได้กินไม่ได้
ใส่ได้แต่มัน
โอเคครับ
ไม่ชอบ
เริ่มแดกเลยเมนูนี้นะครับ มีทริคง่ายๆนิดหน่อยนะครับ คือผัดเสร็จแล้วต้องรีบแดกครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเย็น
เดี๋ยวติดไหม้ติดกระทะ
ไม่ใช่รีบแดกครับรีบผัด
รีบผัด
เพราะว่าเราต้องขึ้นทันที
ขอโทษนะครับใช้คำใช้คำหยาบนิดหน่อย มันกากครับ
เฮ้ย ขึ้นเลย
เอาแค่นี้นะได้กินแล้วตอนนี้
อะ
โอเคตักข้าวผัดขึ้นเลยนะฮะ
แล้วไม่เอาใส่หม้อนี่วะ
เฮ้ยแต่หม้อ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 ให้เลยให้ดูให้
ใส่หม้อครับถือไว้ครับเชฟปอมถือไว้ครับเชฟปอมถือไว้เชฟปอมถือไว้
เดี๋ยวร้อน เอาเอาที่ลองได้ที่ลองได้
ลองด้วยที่ลองด้วยที่ลองด้วยอ่าฮะเราจะตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ทางร้านได้มี.
นะครับเมนูนี้ทางร้านไม่มีเราคิดเองนะฮะ
ก็เสียงดังนะครับคุณจะหาว่าเรา
นี่ฮะข้าวผัดหมูเกาหลีนะฮะโอเคนะครับสำหรับหนึ่งที่เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วเราจะมาตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ตกแต่งทำให้น่ากินเพิ่ม
เฮ้ยแบบ
นี่นะฮะเดี๋ยวจะมีผักนี้หน่อยฮะ เด็ดมาเลยครับ ไม่ต้องสนใจนะฮะวางประดับไว้ฮะก็จะมีเห็ดนะฮะนี่พริกนะฮะสีเขียวสักดอก
ไม่
สีส้มสักดอก สีแดงสักดอก น่ากินมากครับพี่น้องครับ โอ้โห
ลูกวัวกินได้ไหมเนี่ย
นี่เห็ดเข็มทองสักหน่อยนะฮะ นี่ฮะข้าวผัดหมูเกาหลีเฮ้ย
หมูเกาหลี
จานจานลองจานลองลืม
ผัดหมูเกาหลีสูตร
ข้าวผัดหมูเกาหลีนะครับ สูตรเชฟเจมส์กับเชฟปอมครับ
เชฟเจมส์
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับครัวโคตรกากครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ